สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะ วันนี้นะครับพี่เกมจะพาเพื่อนๆมาทดสอบว่าความร้อนมีผลกับความแรงของ CPU หรือเปล่านะครับ วันนี้พี่เกมก็จะทำการ test กับตัว CPU Intel Core i5 4 3470นะเราจะมา test ว่าความร้อนจะมีผลกับคะแนน CPU นะครับหรือเปล่านะด้วยวิธีการ test นะครับเดี๋ยวพี่เกมจะ test กับตัวโปรแกรม CPU Z หรือ CPU Z นะครับตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับ ขั้นต้นคือเปิด Windows run Windows ได้ตามปกติอ่ะเดี๋ยวจะทำการ test ตัว คะแนนของ Intel Core i5 ถ้าเราเอา sink เนี่ยเอา sink แปะไว้เฉยๆเนี่ยอันนี้สมมุตินะ สมมุติว่าเราทำการติด sink ติดตั้ง sink ตามปกตินะครับ ติดตั้ง sink หน้าสัมผัส sink โดน CPU แล้วมีการระบายความร้อนด้วย sink เนี่ย เราจะมาทำการ test ว่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะ โปรแกรมที่เราทำการ test ก็คือ CPU Z นะครับอ่ะเราผล test ของเรานะครับกำลังจะขึ้นนะครับ แบบ multi-core นะครับ4 core 4 thread วิ่งอยู่ที่ 1,399 3,000 1,399 1,398 ประมาณนี้ แล้วก็แบบ single core วิ่งอยู่ที่ 367.0 เดี๋ยวเรารอให้มัน stop อ่ะโอเค ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับ แบบการที่เราติดตั้ง sink ลงไปตามปกตินะครับ ก็คือ CPU มีการระบายความร้อนที่ดีในระดับหนึ่งนะ sink ติดกับ CPU ได้คะแนน multi-core อยู่ที่ 1,389 เดี๋ยวทำการจดไว้นะครับ จดคะแนนไว้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ะพี่เกมเอาปากกาไว้ไหน นะครับปากกาอยู่ไหน โอเคปากกาเจอละหน้าคะแนน multi-core อยู่ที่ 1398.0 นะครับ ต่อไปซิงเกิลอยู่ที่6 3 6 367.7อ่ะ367.7 นะครับ multi-core อยู่ที่ 13980 ด้วยวิธีการใช้ sink ตามปกติต่อไปนะครับ หลักการเดียวกันนะ ถ้า CPU ร้อนขึ้นนะครับ ถ้า CPU ร้อนขึ้น เราจะมาดูว่าคะแนนของผล test จะต่ำลงไหม นะเหมือนเพื่อนๆที่เคยแบบพี่เกมครับทำไมสมัยก่อนผมเล่นเล่นเกมแล้วเฟรมมันสูงนะครับ รู้สึกว่าคอมมันลื่นขึ้นแล้วแต่สมัยนี้ทำไมคอมผมมันเริ่มกระตุก อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็มีส่วนนะถ้าคะแนน CPU ต่ำลง หรือความร้อนสูงมากขึ้นเนี่ยตัวสเปคเครื่องอ่ะมันก็จะทำให้เครื่องมันร้อน แล้วก็เฟรมก็จะตกคะแนน CPU หรือความแรง CPU ก็จะตกลง เรามาดูซิว่าเหตุผลนี้จริงหรือเปล่า พี่เกมจะทำการเอา sink ออก sink ออกแป๊บหนึ่งให้มันอุ่นๆเลย แต่ตอนนี้เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ทำงานใช่ไหมความร้อนมันก็จะน้อยอ่ะพี่เกมจับได้ถือว่าไม่ร้อนนะครับ พี่เกม ถือว่าไม่ร้อนยังอุ่นๆอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะลอง sink ออก อุ้ยแทบไม่รู้สึกเลยนะ แปลว่าเครื่องไม่ได้ทำงานนี่ไงครับ เครื่องไม่ได้ทำงานครับ เครื่องทำงานอยู่แค่ 1.59 นะครับ speed อยู่แค่ 1.59 นะ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว ผล test ครั้งแรกอาจจะยังไม่รู้สึกนะ เดี๋ยวพี่เกม test ต่อนะครับ test ครั้งที่2ไป ความเร็วอ้าวลดลงจริงครับผมลดลงอยู่ที่ 1,387 ละเอ้ยขึ้นแสดงว่ายังไม่ร้อนมาก อยู่ใกล้ๆกัน นะครับครั้งแรกอยู่ที่1391ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน1391 1391.5ซิงเกิลอยู่ที่367.9ครั้งที่2นะต่อไปครั้งที่3ครับก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วความดูซิว่าความร้อนจะมีผลมากน้อยขนาดไหน ครั้งที่3สเปค speed ก็ยังอยู่ทรงๆ 1389.6 นะครับซิงเกิลก็อยู่ที่13 367พอดีพี่เกมต้องมองผ่านทางกล้องด้วยมองผ่านทางนี้ด้วยอาจจะ ทำให้เพื่อนๆงงภาพนิดหนึ่ง เฮ้ยครั้งนี้ speed ก็ยังใกล้เคียงเดิม นะครับ test ต่อไป นี่เราเอาอันนี้ออกแล้วนะ ความร้อนเริ่มขึ้นแล้วอ่ะความร้อนเริ่มขึ้นแล้วนี่ผลรอบนี้ชัดเจนเลยนะครับความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้น เหลือแค่ 1,283 นะครับครั้งที่3อยู่ที่ 1283.3ซิงเกิลอยู่ที่31 300.7นี่เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วพี่เกมรู้สึกว่าอุ้ยร้อนร้อนร้อน มา test ต่อถ้าความร้อนขึ้นนะครับ คะแนน test จะอยู่ที่เท่าไหร่ตกแล้วครับเหลือ 1,200 กว่า แต่ว่าอย่าลืมว่านี่ครับ ผลเสียของมันคือ speed จะต่ำลง speed มันจะต่ำลงเพราะว่าความร้อนสูงเครื่องมันจะทำการตัดไฟนะครับตัดไฟเพื่อไม่ให้ความร้อนสูงมากทำให้ speed เนี่ยมันขึ้นน้อยนี่คือเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เฟรมตก speed มันต่ำลงเห็นไหม speed มันต่ำลงนะครับครั้งนี้เหลือแค่พันกว่า นะครับครั้งนี้เหลือแค่พันกว่านะครับ ครั้งนี้เหลือ 1,198 ครับเหลือ 1198.1 นะครับซิงเกิลเหลือ 297.2 เรามาดูกันว่าถ้า CPU เราไม่ได้ร้อนมาก นะครับ แล้วเราจะ test คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ คะแนนกลับขึ้นมาเป็น 1,390 กว่าเกือบ 1,400 เกือบ 1,400 น่าจะถึง 1,400 แบบนี้นะครับเกือบจะถึง 1,400 ละ แต่ว่า speed นี่ครับ speed วิ่ง 3.5 speed วิ่งสูงขึ้นเพราะว่า CPU ไม่ได้ร้อน ทำให้คะแนนสูงขึ้นนะเป็นการ ทดสอบที่ง่ายมากๆเห็นไหม 3.39 นะครับ 3.39 คะแนนเกือบ 1,400 อ่ะ แต่พอเป็น single speed วิ่งไปถึง 3.55 นะครับ คะแนนก็สูงขึ้น แปลว่า ถ้า CPU เย็นนะครับ ถ้า CPU เย็น speed ก็จะวิ่งสูงได้ตลอด แล้วก็คะแนนก็จะสูงขึ้น ถ้า CPU ร้อน คะแนนจะต่ำลง speed ก็จะต่ำลง เพราะว่าเครื่องจะทำการปรับไม่ให้ เกิดการความร้อนมากเกินไป ไม่งั้นมันจะร้อนเกิน100องศาเนี่ยจะอุปกรณ์เสียหายได้ทำให้จ่ายไฟน้อยลง speed ก็จะต่ำลง ความแรงของ CPU ก็จะต่ำลง อ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งเอาออก เอาให้มันร้อนนะครับ ให้มันร้อนแล้วทำการ test นะครับ ครั้งแรกยังไม่เห็นผล เหมือนเราเครื่องมันกำลังเพิ่งเริ่มร้อน speed เท่าเดิม speed เท่าเดิม 3.39 ความแรง คะแนนสกอร์เท่าเดิมเพราะเพิ่ง run ครั้งแรกนะครับ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังเป็นสกอร์เดิมอยู่ เริ่มร้อน พอมันเริ่มร้อนปุ๊บ นะครับ speed 3.39 อยู่ ครั้งที่2นะ คะแนนยังใกล้เคียงเดิมนะครับ คะแนนยังใกล้เคียงเดิม ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เนี่ย พอร้อนปุ๊บ speed ตกนะครับ speed ตก single core ตกแล้วนะครับ เหลือแค่ 3.3 3.2 แล้ว นะอันนี้เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว คะแนนเริ่มตกจากซิงเกิล366 นะ มาดูรอบนี้ speed เหลือ 1,200 แล้วนะครับ แล้วก็ คะแนนเหลือ 1,200 speed เหลือ 2.4 นี่คือสาเหตุถ้าคอมเราร้อนนะครับ แล้วทำไมเฟรมเราตกทำไม CPU เรารู้สึกว่ามันไม่ลื่นเหมือนเมื่อก่อนนะอันนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นนะ ยังไม่รวมกับพวกการ์ดจอนะ เนี่ย speed ตกเหลือ 2 กว่านะครับ คะแนนเหลือแค่นี้ เอาร้อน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 มากร้อนมาก นะครับ ปิดก่อน อันนี้เป็นการ test ให้ดูนะครับทำตามไม่ได้นะทำตามถ้าเอา sink ออกเนี่ย อาจจะเกิดความเสียหายกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะ นี่คือเหตุผลหลักๆเลยนะเหตุผลหลักๆเลยสำหรับพี่ทำไมคอมผมเล่นมานานแล้วมันกระตุกเมื่อก่อนมันไม่เห็นกระตุกเท่านี้เลยครับ มีโอกาสเกิดจากความร้อนขึ้นสูงมีส่วนนะถ้าใครที่เคยเล่นแบบเกมเก่า หรือว่าเกมที่ไม่ได้อัพ patch บ่อยๆเนี่ยที่แบบเครื่องมันไม่ได้กินเกมไม่ได้กินสเปคเยอะขึ้น แล้วเล่นไปแล้วเล่นมาเนี่ยมันกระตุกอาจจะเกิดจากสาเหตุความร้อนก็เป็นได้ อันนี้เป็นการสันนิษฐานหนึ่งนะครับ เพราะว่าการทดสอบแบบนี้เห็นผลเลย ความร้อนสูง speed ต่ำลง คะแนนต่ำลง แปลว่า CPU ของเราทำงานได้ประสิทธิภาพน้อยลง อ่ะ อันนี้เราใส่ sink มาแล้ว แปะ sink ไปแล้วเรา test ให้เพื่อนได้ดูอีกหนึ่งรอบ แปะ sink ไปตามปกติเลย อันนี้ยังไม่รวมซิลิโคนนะ ยังไม่รวมซิลิโคน ยังไม่ได้แบบติดตั้งให้มันเป็น100%แปลว่าถ้าเราติดตั้งให้มัน100%หรือที่มี sink ที่ระบายความร้อนได้ดีกว่านี้ จะทำให้ CPU ของเราทำงานได้ดีขึ้น ต่อให้ run 100% run speed สูงๆ ความร้อนมันก็ไม่ขึ้น แปลว่า speed สูงๆ เราก็จะวิ่งได้ตลอดเวลานะครับ speed สูงๆ เราก็จะวิ่งได้ตลอดเวลา อาจจะ 3.5 ได้ตลอดเวลา เดี๋ยวลองดู Test แบบ multi-core ก็คือ4 core 4 thread วิ่ง 3.39 ตลอดเวลานะครับไม่ปรับลดนะก็จะทำให้ CPU เรา รีดเฟรมออกมาได้สูงขึ้นนะสูงได้ตลอดเวลาแต่พอเป็นซิงเกิลนะครับ CPU มันจะโดดไปถึง 3.54 นี่ก็คือไม่ปรับลดเลยนะมันวิ่งตลอดแล้วก็ไม่ปรับลดลงเรา test อีกทีนึงให้เพื่อนได้ดูนะครับคะแนนอยู่ที่ 1,390 90 ก็ถือว่าทรงตัว speed ก็ไม่ลดให้นะครับเพราะว่าความร้อนไม่ได้ขึ้นสูง speed ไม่ลดเฮ้ยมีขึ้นมาหน่อยนึงละ นี่พอเป็น single speed ก็ดีดขึ้นมาได้นะตามหลักการเลย speed ลดลงนะครับคะแนนลดลงความร้อนสูงขึ้น speed ลดลงคะแนนลดลงเหมือนกันถ้าความร้อนคงที่ speed คงที่นะครับแล้วก็ คะแนนก็จะคงที่เช่นเดียวกันนะ EP นี้ก็จะมา เขาเรียกว่าทดสอบนะครับทดสอบแบบ ฉบับบ้านๆทาง iGame PCcom แต่เห็นผลอย่างชัดเจนโปรแกรมที่ทำการ test ก็คือโปรแกรม CPU Z แล้วก็เป็นของตัว Task Manager อันนี้หากดกันได้ง่ายๆเลยในหน้าจอของเรามีทุกคนนะครับมาเดี๋ยว test กันอีกหนึ่งทีครับ test หนึ่งทีเอาให้เพื่อนได้เห็นกัน เห็นกันแบบชัดเจน CPU นะครับเป็นทุกรุ่นนะถ้าร้อนคะแนนตกแน่นอนนะครับตัวนี้ test กับตัว Intel Core i5 3470 Speed 3.2 ตัวนี้มัน boost ได้ถึง 3.6 นะพี่เอา sink ออกความร้อนขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ การทำงานมันแค่เหมือนคล้ายๆกับ ไม่ได้ใช้อะไร speed มันก็เลยเหลือแค่ 1.6 เดี๋ยวเรามา test กันดูครั้งแรกจะยังไม่เห็นผล ครั้งแรกจะยังไม่เห็นผล คะแนน CPU จะอยู่ที่ 1,300 ไปปลายเหมือนเดิมนะครับ speed จะอยู่ที่ 3.39 เหมือนเดิมนะครับ พอมาเป็น single core จะเป็น 3.55 เหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมเพราะความร้อนยังไม่ขึ้นเดี๋ยวรอดูครั้งที่2ครั้งที่3จะเห็นผลอย่างชัดเจน ไปครั้งที่2นะครับเหมือนกันเราเล่นเกมไปสักพักนึงแล้วความร้อนเริ่มขึ้นตอนนี้ยัง 1,300 อยู่ 1,300 เกือบ 1,400 เพราะความร้อนยังไม่ขึ้นมากแต่ speed ตกไปแล้วครับนี่เริ่มร้อนพอเริ่มร้อนปุ๊บ speed ตก speed ตกปกติ single core จะเป็น 3.55 ตอนนี้เหลือแค่ 3.27 นะครับเหลือ 3.6 ครั้งที่3ชัดเจนแน่เดี๋ยวดูได้ปุ๊บ ครั้งที่3คะแนนตกไปเลยเหลือแค่ 1,001 โหเกือบ5เกือบ 30% speed CPU เราได้แค่ 2.3 กว่าความร้อนเวลาขึ้นสูงๆนะทุกอย่างตกหมดเลยนะครับอ่ะ EP นี้ก็ ประมาณนี้เห็นผลชัดเจนเป็นการ test แบบเห็นผลชัดเจนนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนเป็น sink ดีๆหรือเป็นชุดน้ำดีๆทำไมเขาบอกว่าชุดน้ำ3ตอนแล้วมันดียังไงดีกว่าแน่นอน CPU จากร้อนๆก็จะทำให้มันเย็นผลของ CPU ร้อนๆที่มันเย็นก็จะทำให้ speed วิ่งได้เต็มที่ นะครับแล้วก็วิ่งได้เขาเรียกว่าคงที่ไม่สวิงไปสวิงมายิ่งร้อนหลักการเดียวกันยิ่งร้อน speed ต่ำนะครับยิ่งร้อน speed ยิ่งตกคะแนนยิ่งตก แต่ยิ่งเย็นคะแนน คงที่ speed คงที่ทำให้การรีดเฟรมออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี มาสรุปกันง่ายๆวันนี้ สรุปกันง่ายๆก็คือนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะ ความร้อนนะครับ ความร้อนสูง นะครับทำให้ speed ต่ำ speed ต่ำความร้อน คงที่ นะครับทำให้ speed คงที่ ความร้อนน้อยความร้อนน้อย ความร้อนน้อยนะครับ ทำให้ speed สูงและคงที่ นี่ วันนี้เราเรียนกันจบแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องความร้อนแล้วก็คะแนนที่มี ผลต่อ CPU นะโอเคขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามกันนะครับหลังจากนี้พี่เกมจะมาแนะนำแล้วก็มา test ทดสอบการให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้อีกหลายๆคลิปอาจจะเป็น test การ์ดจอ test แรม test CPU test อะไรต่างๆนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ห่างหายการแนะนำหรือว่าเป็นการ แนะนำสอนต่างๆวิธีต่างๆเนี่ยไปหลายเดือนแล้วนะครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคนอยากจะกลับมาทำอะไรให้มันดูแปลกใหม่แล้วก็ได้ความรู้ทุกคนได้ความรู้นะแล้วก็ได้ประโยชน์กันทุกคนนะครับสุดท้ายนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลที่ให้ไปมีประโยชน์อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม